บ้านทุ่งโพธิ์ หมู่ที่ 7 หมู่บ้านในพื้นที่ตำบลทุ่งขมิ้น อำเภอนาหม่อม จังหวัดสงขลา แยกมาจากหมู่ที่ 3 ตำบลทุ่งขมิ้น สภาพทั่วไปของหมู่บ้าน บ้านทุ่งโพธิ์มีลักษณะเป็นพื้นที่ราบเชิงเขา ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีกลุ่มองค์กรหลากหลายในพื้นที่ ทั้งกลุ่มอาชีพ กลุ่มทุนชุมชน และกลุ่มอื่นๆ ซึ่งกลุ่มองค์กรทั้งหลายเหล่านี้ดำเนินการภายใต้หลักการมีส่วนร่วม รักและสามัคคี ร่วมกับผู้นำท้องที่ นายสมพล สิริชัย ผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นส่วนสำคัญ เป็นผู้มีความเสียสละทุ่มเทให้กับหมู่บ้าน
ผมนายสมพล ศรีชัย ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 7 บ้านทุ่งโพธิ์ ตำบลทุ่งขมิ้น บ้านทุ่งโพธิ์เป็นหมู่บ้านเล็กๆ อยู่กันแบบพี่แบบน้อง มีความสามัคคีในชุมชน มีการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน ในการทำกิจกรรม ในหมู่บ้านมีการปลูกผักสวนครัว มีกองทุนเมล็ดพันธุ์ผัก และมีการคัดแยกขยะ การทำถังขยะเปียกทุกครัวเรือน มีการทำบัญชีครัวเรือน มีกลุ่มกิจกรรมอาชีพต่างๆ ที่ทำให้เกิดความเข้มแข็งในชุมชน เช่นกลุ่มขนมบ้านทุ่งโพธิ์ กลุ่มดอกไม้จันทน์
การรวมกลุ่มของเรานะคะ ก็จะมารวมกลุ่มกันอาทิตย์ละ 1 วันค่ะ แล้วก็มีการแบ่งดอกไม้พวกนี้ค่ะกลับไปทำที่บ้านเรื่องของรายได้ค่ะ เราก็จะแบ่งกันก็คือ 6 เดือนครั้ง อย่าง 1 เดือนปลายเดือนมิถุนากับปลายเดือนธันวาค่ะ ก็จะแบ่งกันไปรายได้ของเราก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนชั่วโมงของสมาชิกแต่ละท่านนะคะเดี๋ยวก็อยู่ที่ประมาณ 3,000 ขึ้นนะคะต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งคนนะคะ
และการทำปุ๋ยจากมูลไส้เดือนทำให้ทุกครัวเรือนมีรายได้เพิ่มขึ้นมีอาชีพเสริม
ความรู้สึกมันเล่นเอ็นพ้นมามากกับเพราะว่าจากแต่ก่อนเราต้องไปซื้อปุ๋ยใส่กล้วยใส่ปักใส่ยางแต่บอกมาตอนนี้จะไม่ซื้อเลยยางพาราก็ใส่มูลไส้เดือนแล้ว
แล้วเป็นหนี้ไหม
ไม่เป็นค่ะ
และมีชมรมฟุตบอล ชมรมไลน์แดนทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งและมีความยั่งยืนครับ
จุดเด่นของบ้านทุ่งโพธิ์อยู่ที่ความเป็นธรรมชาติ กลุ่มองค์กรในหมู่บ้านเน้นการมีส่วนร่วมและเป็นสิ่งที่ทำกันอย่างต่อเนื่องอย่างแท้จริง มิใช่การจัดตั้ง จึงมีความยั่งยืนและสามารถเป็นที่พึ่งให้กับสมาชิกได้ ทั้งในระดับครัวเรือนและชุมชน กิจกรรมในด้านต่างๆของชุมชน ทั้งด้านการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน หรือการสร้างภูมิคุ้มกันให้สังคม ล้วนมาจากความเป็นธรรมชาติของวิถีชีวิตและผู้คนในชุมชน ซึ่งมีความสอดคล้องและสมดุลกัน ตัวอย่างเช่น การสร้างความมั่นคงด้านอาหาร มีกองทุนเมล็ดพันธุ์ ทุกครัวเรือนมีการปลูกผักสวนครัวเพื่อบริโภค
ค่ะก็ปีนี้ก็คือเป็นกองทุนเมล็ดพันธุ์ค่ะซึ่งกองทุนนี้นะคะได้รับงบประมาณ สนับสนุนมาจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ของจังหวัดสงขลาซึ่งพัฒนาชุมชนเนี่ยค่ะเป็นพี่เลี้ยงให้กับทางสตรีได้จัดตั้งกองทุนเมล็ดพันธุ์นี้ขึ้นเมื่อปี64นะคะแล้วก็ได้ดำเนินการมาจนถึงณบัดนี้นะคะ
และมีการปลูกต้นมะขามทำเป็นแนวรั้วบ้าน มีผักสวนครัวไม้ผลไว้สองข้างถนนเพื่อแบ่งปัน การสร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน ทุกครัวเรือนมีการคัดแยกขยะ จัดทำถังขยะเปียก ทำปุ๋ยหมัก เป็นผลมาจากการผ่านการอบรมด้านการให้ความรู้ด้านการคัดแยกขยะ และการเรียนรู้การทำปุ๋ยหมักชีวภาพ ซึ่งสนับสนุนและส่งเสริมร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน การงดใช้ถุงพลาสติก กล่องโฟม โดยการหันมาใช้ปิ่นโตเป็นภาชนะใส่อาหาร การมีชุดบุฟเฟ่ของหมู่บ้าน เพื่อเป็นการนำภาชนะกลับมาใช้ซ้ำเพื่อให้ใช้ทรัพยากรได้คุ้มประโยชน์และสูงสุด ด้านการสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ภายใต้ภาพรวมของกลุ่มสร้างสุข ซึ่งทุกครัวเรือนเป็นสมาชิกกลุ่ม หรือชมรมต่างๆ ภายในหมู่บ้าน ตัวอย่างเช่น กลุ่มขนมบ้านทุ่งโพ กลุ่มดอกไม้จันทน์ กลุ่มไข่เค็ม กลุ่มทำปุ๋ยจากมูลไส้เดือน กลุ่มกระเป๋าเชือกถัก กลุ่มออมทรัพย์ กลุ่มร่วมด้วยช่วยก่อน ชมรมสมิหลาทุ่งขมิ้น ซึ่งส่งเสริมการเล่นกีฬาวูดบอล ชมรมไลน์แดนซ์ ชมรมผู้สูงอายุ ซึ่งกลุ่มต่างๆ เหล่านี้ทำให้เกิดความรัก สามัคคี สร้างการมีส่วนร่วมและสัมพันธ์อันดีภายในหมู่บ้าน
วิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับ มีความร่วมไม้ร่วมมือ มีความรัก มีความสามัคคีนะครับ มีความเสียสละในการที่จะ ทำกิจกรรมเพื่อส่วนรวม ไม่ว่ากิจกรรมอาสา หรือกิจกรรมทางศาสนาต่างๆนะครับ ที่นี่จะมีความเข้มแข็งเป็นพิเศษนะครับ
สิ่งต่างๆ เหล่านี้จึงเป็นปัจจัยแห่งความสำเร็จของบ้านทุ่งโพธิ์ในการขับเคลื่อนกิจกรรมการพัฒนาหมู่บ้าน ทำให้ชุมชนเป็นสังคมที่น่าอยู่ ผู้คนมีความรัก ความสามัคคี ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง สามารถพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน เรียบง่ายแต่งดงาม สอดคล้องและสมดุล